วันนี้ครบ1 เดือนนะครับ ก็วันที่ 24 เดือน 9 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดถุง แล้วก็ ยังเอาน้องเข้าไว้ในถุงเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เอาออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดถุงแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เปิดถุงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ในถุงแบบนี้ก่อนนะครับนะ ยังไม่ได้เอาออกมานะครับ ให้เขาปรับสภาพสักนิดนึงนะครับ เวลาที่เปิดถุงอบก็เปิดแบบในช่วงเวลาแบบ กลางคืนนะครับ พอดีจังหวะว่าฝนเพิ่งตกไปด้วยนะครับ อากาศก็จะเย็นๆนะฮะ นะอุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยนแบบวูบวาบนะครับ ไม่ใช่ว่า มาแกะตอนที่แดดจัดๆ หรือว่าอากาศร้อนๆนี้ต้นไม้มีโอกาสช็อกอากาศได้นะครับโอเค อันนี้ก็เอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูกันอีกทีเนาะโอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ เช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เมื่อคืนนี้เปิดถุงไว้นะครับ แล้วก็ผูกแบบนี้นะครับ เปิดช่องไว้นิดนึงให้อากาศมันเข้านะครับ แบบนี้นะ ผมจะมีทั้งหมด3ชุดนะครับ ก็จะมี เบอร์มาร์กนะครับ มีอีพีด่างขาวนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งถุงถุงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ มาเปิดกันพร้อมกันนะครับว่า 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ เวลาที่เราอบต้นไม้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับ เจ้าตัวต้นไม้บ้างนะครับโอเค เดี๋ยวไปแกะกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็3ถุงเนาะพร้อมละ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละถุงเลยแล้วกันนะครับ จะเริ่มจากถุงนี้ก่อนเนาะ ว่าผมได้อบต้นอะไรไปบ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็ใช้ถุงไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ อบไปเลยทีเดียวหลายๆต้นนะครับ จะได้ประหยัดพื้นที่เนาะ ตัวนี้ก็ ใส่กระจาดไว้นะครับ แล้วก็ทุกถุงก็จะรอน้ำมาไว้นะครับ ในถุงนิดหน่อยนะครับ กระถางแรกเลย อันนี้เป็นอีพีเซบูนะครับอีพีเซบูบู เบอร์2นะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือ เป็นไม้วางข้อมาเห็นไหมครับ ไม้วางข้อเนาะ แล้วก็มี1ยอดนะครับ แทงขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นคือ เท่ากับ การอบก็ประสบความสำเร็จนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับต้นไม้ที่เราอบนะครับ รากอาจจะเดินแล้วล่ะ แต่อาจจะยังไม่ได้ทะลุกระถางอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่นะครับ ต้นที่1ต่อไปต้นที่2นะครับ ต้นที่2ก็จะเป็น อีพิด่างขาวนะครับ ไซส์จิ๋วนะครับ ไซส์จิ๋วแบบนี้ นะครับ ก็แทงยอดเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหม จะมียอดแทงขึ้นมาละ1ยอดนะครับ รากก็ไม่ได้ทะลุกระถางอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดไม้ก็แทงยอดนั่นเท่ากับเขาเดินแล้วนะครับ นั่นคือเขามีการเจริญเติบโตแล้วนะครับ ต่อไปต้นที่3นะครับ ตัวนี้จะเป็น มอนสยามนะครับ มอนสยามตอนที่ F มาเนี่ยมีใบเดียวนะครับใบนี้เลยนะครับขาดด้วย เราจะยังไม่ตัดตัวนี้นะครับเพื่อจะให้เขาได้รับแสงและมีการสังเคราะห์แสงเพื่อเลี้ยงต้นใหม่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับที่ได้มา ก็ตอนแรกที่มาจะเป็นหลอดนะครับยังไม่กลางอันนี้กลางแล้วเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ มอนสยามนะครับต้นที่3นะ ต่อไปมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวกระเบนนะครับอีพีกระเบนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวนี้น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับแต่ก็ ยังดูโอเคอยู่นะครับยังสดชื่นนะครับยังไม่ได้ มีแตกยอดหรือว่าอะไรนะครับ น่าจะมีแทงยอดแล้วล่ะน่าจะอยู่ใต้ดินนะครับเพราะมันเล็กมากนะครับ แต่ก็ยังสดชื่นอยู่นะครับไม่เหี่ยวเฉาจริงๆมี2ใบนะ แต่เน่าไปใบหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคอันนี้อีพีกระเบนนะครับ อันนี้1ถุงแรกนะครับ ผ่านไป ถุงที่2บ้างนะครับถุงที่2ก็จะเป็น อีพีด่างขาวทั้งคู่เลยนะครับ ต้นแรกก่อนนะ ต้นแรกต้นนี้นะครับเป็นไม้วางข้อนะ เขาก็จะมีแทงหน่อออกมานิดๆนะครับตรงนี้นะ เนี่ยนะครับขาวๆตรงนี้เล็กๆนิดเดียวนะครับ แต่มีรากที่ทะลุกระถางแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่เลยนะครับ อีพีด่างขาวนะครับ ต้นแรกนะครับต้นแรก ตรงนี้อบไว้2ต้นนะครับ2ต้นอันนี้ก็อีพีด่างขาวเช่นเดียวกันนะครับ ขนาดใบก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับแต่ตัวนี้แทงยอดแล้วนะครับมียอดใหม่ออกมาแล้วนะครับนี่ รากก็ยังไม่ได้เดินทะลุกระถางนะครับ ปกตินะครับแต่ถ้าแทงยอดแล้วก็โอเคแล้วนะครับ นี่ เป็นด่างขาวนะครับ โอเค ต่อไปไฮไลท์นะครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตะกร้าไปเลยนะครับมีน้ำหล่อ ข้างในถุงนะครับ ตัวนี้ผมทำคลิปแกะกล่องเอาไว้นะครับก็เพื่อนๆย้อนไปดูได้นะครับ ปึ๊บเป็นเบอร์มาร์กนะครับ นี่มาดูกันนะครับอันนี้ก็ระยะเวลา1เดือนเต็มๆนะครับ เดี๋ยวแกะหลอดให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ค้ำไว้มันก็จะไปโดน ถุงพลาสติกโดนขอบตะกร้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ แกะให้ดูชัดๆนะครับ ตอนที่ได้มาอย่างที่บอกนะครับ มีทั้งหมด 5 ใบนะครับ แล้วก็ เฉาหรือว่าเน่าเนี่ยไป 2 ใบนะครับ เป็นใบอ่อนๆแบบนี้นะครับ ตอนที่ได้มานะ ใส่ถุงอบไว้ ตอนนั้นเขายังไม่มีรากนะครับ ก็เลย ทำให้มันอ่อนแอนะครับ เขาก็เลยต้องทิ้งใบไปบ้างนะครับ ก็จะเหลือแค่ 3 ใบเลี้ยงนะครับ มี 1 ใบนี้นะครับ 2 ใบนี้นะครับ แล้วก็ใบที่ 3 นะครับ ตอนนี้ตัวที่แตกยอดออกมาใหม่ใบแรกเลยก็จะเป็นใบนี้นะครับ ด่างเลยนะครับ แล้วก็ใบที่ 2 ตามมา แล้วก็มีเผือกอยู่ 2 ใบนะครับ ข้างล่าง แล้วก็ยอดใหม่สดๆเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นยอดเลยนะครับ ด่างเช่นเดียวกันนะครับ รากก็ไม่ได้ทะลุกระถางอะไรนะครับ ปกตินะ แต่ก็จะมีรากเดินตรงนี้นะครับ ที่พอมองเห็นนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะครับ เนี่ย รากอากาศมันก็จะกลายเป็นรากที่หาอาหารนะครับ จะมีขน ฟูๆสีขาวนะครับ เกาะอยู่ที่รากแบบนี้นะครับ แน่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการ เปิดถุงอบนะครับ วันนี้นะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อต้นไม้แบบตัดสดมานะครับ ก็เอามาชำกับ แต่ผมแนะนำนะ ก็คือตั้งแต่ผมชำมาเยอะๆเนี่ย ก็จะพอมีประสบการณ์ว่า การชำไม้เนี่ยควรจะชำกับ วัสดุปลูกที่ค่อนข้างอมน้ำนิดนึงนะครับ เช่น ขุยมะพร้าว นะครับ หรือมะพร้าวสับเล็กนะครับ บางอันเนี่ยใช้มะพร้าวสับเล็กเปล่าๆเนี่ยรากเดินไม่ดีเท่าใช้ขุยมะพร้าวผสม นะครับ เพราะฉะนั้นควรจะใช้ขุยมะพร้าวผสมไปสัก1ส่วนนะครับ แล้วก็มะพร้าวสับเล็กสัก1ส่วน เพอร์ไลท์เนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ นะครับ เพราะว่าตระกูลพวกซิงโกเนียมหรือพวก ฟิโลอะไรพวกนี้บางทีมันต้องการความชื้นแบบอมๆน้ำหน่อยเพื่อให้รากเขาเดินออกมานะครับเนาะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ มันมีบางกระถางนะที่ผมใช้มะพร้าวสับเล็กล้วนอะแล้วรากเขาไม่ค่อยเดินนะครับ หรือเดินช้ามากๆนะครับ เนาะ โอเคก็เป็นหนึ่งประสบการณ์นะครับ เอามาแชร์กันหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ กำลังสนใจ ต้นไม้นะครับ หรือใบไม้ตัดสดที่เอามาชำเองนะครับ ก็ผลออกมาหลังจากการอบก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ยังไงขอบพระคุณมากๆที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ